เอ๊ะ มันไม่ให้ 2,000 เราเอายอดวิวอย่างเดียว เราก็เอายอดวิวพอแล้ว
ยอดวิว
อ๋อ ขันดีๆ ขันดีๆ เออ มันไม่ให้ตังค์เรา เราเอายอดวิวดีกว่า
ได้ค่าสัตว์เลยนะนี่
ยอดวิวเอาขึ้นให้มัน เร็วๆ ตอนนี้กำลังจะประกอบเครื่องนะครับ
ของเก่ายังได้ไม่ครบเลย ได้ของใหม่ ของเก่ายังอยู่ยังไม่ได้เลยตอนเนี้ย
ตั้งให้มันอยู่ตรงกลางก่อน ค่อยใส่ไม้กางเขน ถ่านไปเซเว่นก็ไม่ซื้อมา โอ้
ลืม บางทีมันก็แถม
ครับ จารย์องศาก็เอาเปลี่ยนให้ใหม่ครับ ตัวเก่านะครับ
บางตัวมันก็แถมอย่างเงี้ย บางตัวมันก็ไม่แถม แล้วแต่เรา
แล้วก็สว่านยึด น็อตยึด นะครับ ใครสนใจเครื่องตั้งศูนย์นะครับ นี่
คนเบิ่งว่า 10 คน
หลังเท้า
ตัวเก่ารื้อออกครับ พอดีตัวเก่ารื้อออกครับ พอดีเครื่องมันพัง ประกอบทุกขั้นตอน เดี๋ยวเช็คน็อตให้ ใส่น็อตให้ทุกตัวนะ เอานี่ ใส่นี่ มีบ่ไขควงนี่
ไว้แบบนี้
ไขควงอยู่ไส
อยู่ในลัง
น็อตตัวนี้เด้
น็อตหล่น
นี่ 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 เอานี่ขึ้นก่อนนี่ เดี๋ยวมันหักนี่ โอ้ย เอ้ย มา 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 เดี๋ยวมันหักนี่ เอานี่ใส่ก่อน
โอ้โห นี่แหละ มันไม่หัก
เอา มาจับดูนี่ นี่จับดู จับนี่ เอ๊ะ มันไหลลงนี่
ปล่อยโลด
มันไหล ไหลไม่
ไหล มันไหลบ่ลงมาใส่ดอก
ทุบลงให้เขาได้อยู่บ่
ทุบเลยอ่ะ ยังไม่ได้ทุบเลย ยังไม่ได้เอาค้อนมา
โอ้ ขันคือคนบ่กินข้าวนี่แม่
ขันหลายมันรูด ไอ้ปุ๋ยแล้วว่ะ
ไผบอก
ไอ้ปุ๋ย ลงโลดนี่
เดี๋ยวก็โดนงูกัด
มันสิรูดบ่ มันบ่แน่น มันก็หลุดแล้วเนาะ โอ้ บ่ฮู้จักจังหวะ อันนี้ก็มันเรียนบ่จบ ก็มันก็เป็นแบบนี้แหละ
มันบ่เกี่ยวดอกกับเรียน
เฮ้ย พรุ่งนี้จะไปเรียนวันอาทิตย์ไง
โอ้ย ไม่เรียน
เทคโน
นี่ไผจะได้เมียนี่ มันจะได้เมียนี่
เนี่ยไปเรียนบอกเลยแหละ สาวเต็มโรงเรียนเลยแหละ วันอาทิตย์อ่ะ
นี่ขี้เกียจเรียนเลย
ขาวๆ อ่ะ อุ้ย เรียนวันเดียวเอง อาทิตย์ละวัน เรียนแป๊บเดียว
พี่แกเรียนจบยังเนี่ย
นี่ไง อีก 2 เดือนจบแล้ว สาวเต็มเลยนะ
มาแจกก็คือ
เดินเข้าไปเนี่ยแบบขาวโบ๊ะอ่ะ ผู้หญิงอ่ะ พวกเรียนพาณิชย์น่ะ
เอาไขควงมา
ไม่จับเลย สาวพาณิชย์นะคุณเอ๋
โอ้ย ไม่เห็นหรอกพี่แก๊ปสาวไม่สวย
ฮะ
ก็แค่ผู้สาวเฉยๆ หาที่ไหนก็ได้
นี่หาที่ไหนก็ได้
จะได้เมีย
ชื่อเสียงเอ็มดังนะอยู่บ้าน
เดี๋ยว ดังไม่ดังไม่เกี่ยว เขาที่นี่
เอา ขันเลยแม่นี่
ไม่เอาไอ้นั่นมาใส่ก่อน เดี๋ยวใส่ไม่ได้
โอ้ย ยูทูบเบอร์เขาคือใส่ขนาดแท้ว่าพี่
ขัน ขัน ขัน
เดี๋ยวค่อยขัน เอาที่นี่ใส่เข้าไว้นั่นก่อน ขาว
ผมไม่ทันเอาใส่อยู่
ยกมา ยกมา เออ บ่ได้ 2,000 นำเนาะ <laughs> ยกมาเร็ว
เมื่อวานบอกแล้ว พี่ว่าเปิดตัว 700 เอง
ไม่รู้ เออ มันแค่ตัวนั้นแหละ
มันตัวพี่ออโต้ตัวละพัน
ตัวนี้ขาเสียบมันครับผม ขาจับล้อนะครับ ทาร์เก็ต นั่นแหละ ไปซื้อกางเกงได้มื้อนี้ เกี่ยวไปจังกับวารุณี วารุณีบ่ให้ติ จะซื้อกางเกง เงิน เงินออฟฟิศเนาะ
ยังไม่ผ่านโปร
ผ่านโปรเลย
ไอ้เกมยังไม่อะไรเลย ยังซื้ออยู่เลย ว่าตลับเมตรหายแล้วอ่ะ นะ
เมตรอยู่กับพี่จอร์ดก็ไปทิ้งไปรถ ทำแล้วไม่เก็บ เอ๊ะ อยู่ไหน
ใส่ร้ายลูกพี่วันนี้ หันมาอีกฝั่งหนึ่ง
ไป
ลองหมุนมาทางพี่ดู หมุนมาแบบนี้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  เอาลองแบบนี้ดู เอาแบบนี้ดู กล้องอยู่ไสบัดนี้
กลับครับ
ฮะ
มันกลับ
เออเอาไป หมุนคืน
ขันเข้าเลย
ตัวนั้นคือลงบ่สุดน่ะ
บ่เคยใส่จักเทื่อได้เห็นแต่เขาใส่
ก็บอกให้เรียนหนังสือก็บ่เรียนกันแบบนี้
เรียนก็บ่ได้เรียนแนวนี้เนาะ
นี่คนจะได้เมียนี่ หาเมียให้แน่เด้อผู้ใดกัน
ผู้ใดว่าเอเรีย จะน้อยเท่าใหญ่สมุดนี่บ่เปลือง
แสดงว่าพรุ่งนี้ไม่ติดในเกมนี้เว้ยเฮ้ย ไอ้นั่น ไอ้อะไรวะ ไอ้ที่พี่ยุทธไปดูพื้นที่มา ไอ้โรงทำนิตยสารเนี่ย เห็นที่ลง เออ
มึงยัง ใช้ล่ะอยู่
ร้านซื้อ
เอานี่เออันนี้ชับเอเอเอ
พอพอพอ
เอ ทาบด้านข้างมันน่ะ เออ นั่นแหละ ถูก โอเค ถูกต้อง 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 ได้แล้ว ได้แล้ว
ได้แล้ว
ข้างหลังอ่ะ
แก๊ปถอยหลังอีกนะ ไม่รู้ขีดอยู่คนเดียว
แก้วความอยู่เมื่อกี้
ถ้าจะให้ช่างที่เชื่อมเอาไปตรงไหนที่เครื่องมือ เป็นเมตรทุกอย่าง อาจารย์อ่ะ
<laughs> โอ้ยวัดระยะ
ได้อยู่2 เมตรอ่ะ
ได้อยู่
ต่อเลย
ล็อกดีล็อกดีล็อกดี
ล็อกแล้ว
ล็อกข้างหลังนะ ข้างหลังคุณล็อกยังนะ
โอ้ ได้เรื่องเว้ย เรื่องมาให้กูเว้ย
นี่ เร็วๆ ระวังถือโจเด้อ
ว่ากระถอดออก
ระวังถือโจเด้อนะ เตรียมไว้ให้อย่างดี ยอดวิวให้ได้เด้อให้ได้เกิน 2,000 มันเด้อ มื้อนี้มาติดตั้งแค่นี้ได้ 2,000 นี่
โอ้ยมันจะถึงไหมล่ะ
เราย่อไม่ได้เดี๋ยวพี่แจ๊ค
หยุดแล้วดิ
เปิดเปิดเปิด เอาจอ
หยิบแล้วดิ ว้าวเล็กต้น
โอ้จอดตรงกลาง
พอแล้วพอแล้ว
ยาวอยู่นะ
โอ้ยเอ๊ะบอกเครื่องดูดฝุ่นมาเว้ย
พี่ว่าเราไป
บอกว่ามันมีสองตัว
กระดาษโชว์เอาก็ได้ โอ้
โอ้ตายตายตาย ตั้งรถ
ขึ้นขึ้น
เรียบร้อยแล้วพี่แก๊ป
โอ้
น้ำแล้วจะขึ้นมาทีนี้
ร้อนไหม มันติดเหล็กไง
ตีบ่ได้เรื่องบ่ได้เด้มื้อนี้นะ ค่าแรง เลอะเทอะ
ไหนข้างนี้นี่ พี่แก
ข้างนี้ นี่มันต้องพลิกไป
นี่
ใช่ นี่มันต้องตั้งดิ ตั้งขึ้นดิ ก็หมุนมันก็ตั้งครับ มันไม่อยู่ฝั่งโน้น ดูนี่ ให้ช่างใจดูดิ รถมันถูกไหมเนี่ย
เอาบอกให้หมุนให้ใส่ บอกวิธีใส่ แล้วสิว่าเขาบอกจังใด เลอะเทอะ
เดี๋ยวเอาไปเทียบแล้วทีเนี้ย ตัวแต่ว่าเอาไปเก็บ ไปเก็บ มันโต๊ะแตก
ต้องเป็นรถหันขึ้น มันมีเหรอช่างเอกลงเกลือ
ไม่รู้แล้วไม่รู้แล้ว
มันต้องหมุนไปคนละทาง
เอาเข้าเครื่องเข้าเครื่องเข้าเครื่อง ครับติดตั้งเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมสวัสดีครับ